วันอาทิตย์นี้พี่ดูแลกับพี่ต้นตันจะไปไหนคะ
พี่จะไปสนามม้านางเลิ้ง
ใช่ วันนี้พี่ก็จะไปเรียนที่สนามม้านางเลิ้งเหมือนกัน จะไปเล่นไปเรียนกับม้าเหรอคะ
พี่จะไปเรียนวิชาพุทธศาสนากับการเมือง
โอ้โห พี่ก็จะไปเรียนที่วิชาสังคมค่ะน้าตาง น้าต่างงงค่ะ
งั้นไปเรียนด้วยกันนะหน้าต่าง
จะได้ดีก่อนเก่งไงน้าต่าง ค่ะน้าต่างจะให้แม่พาไป วันอาทิตย์ที่ 28 ตุลาคมนี้ ที่สนามม้านางเลิ้ง 10 นาฬิกาเป็นต้นไปค่ะ บ๊ายบาย
ถึงเวลาแล้วที่คนไทยผู้รักชาติต้องออกมาแสดงพลัง ร่วมกันหยุดวิกฤตและหายนะชาติ วันอาทิตย์ที่ 28 ตุลาคม ณ ราชตินามัยสมาคม สนามม้านางเลิ้ง ตั้งแต่เวลา 10 นาฬิกาเป็นต้นไป